โอเคนะครับ เอาละเรามากันต่อที่เรื่องของในเดือนกรกฎานี่นะครับ โอเค เรามาเริ่มที่คำศัพท์กันก่อน Nomadic Nomadic คือ moving from one place to another rather than living in one place all of the time. Nomadic นะครับก็คือการล่อนเล่พเนจรนั่นเองนะครับ การล่อนเล่เล่ร่อนอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับไปต่อ Pasture Pasture คือ land covered with grass and other low plants suitable for grazing animals, especially cattle or sheep. Pasture ก็คือพื้นดินนะครับที่ปกคลุมไปด้วยหญ้าหรือเรียกง่ายก็คือทุ่งหญ้านี่เองนะครับ แบบนี้นี่นะครับเอาละไปต่อ Rely โอเค rely คืออะไร Rely ก็คือ to trust someone or something to do something for you ก็คือ rely ก็คือการพึ่งพาเนี่ยนะครับ Horseback Horseback คือ the back of a horse ก็คือหลังม้านี่นะครับ โอเคไปต่อ Generation Generation ก็คือ all of the people born and living at about the same time ก็คือเป็น generation นี่ก็คือรุ่นนั่นเอง แบบรุ่นปู่ รุ่นย่า รุ่นพ่อ รุ่นแม่ รุ่นลูกอะไรประมาณนี้เองนะครับ เอาละไปต่อ Native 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 ก็คือ someone living in a particular place, especially for a long time ก็คือ native นะครับ ก็คือผู้คนนะครับที่อาศัยอยู่ที่หนึ่งเป็นเวลานานมากๆหรือเรียกง่ายก็คือชนพื้นเมืองนี่เองนะครับ Survival โอเค Survival มันคือ the act or fact of living or continuing longer than another person or thing. Survival ก็คือการเอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ Survival ก็คือการอยู่ให้นานขึ้น ก็คือการเอาตัวรอดนั่นเอง Modern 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 ก็คือ of or relating to recent times or the present. Modern นะครับก็คือมันก็คือยุคสมัยใหม่นั่นเองทันสมัยอะไรแบบนี้ยุคสมัยสมัยใหม่แบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปเทคสองเป็นเกี่ยวกับไวยากรณ์นะครับ ไวยากรณ์เกี่ยวกับ gerund Gerund คืออะไรเอ่ย Gerund ก็คือมันเป็น noun ในรูปแบบหนึ่ง มันเป็นคำนามในรูปแบบหนึ่งที่เกิดมาจากการรวมกันของ verb แล้วก็ ing เนี่ยนะครับ แต่มันจะใช้ต่างกันกับ verb ซึ่ง gerund เนี่ยมันเป็น noun มันเป็นคำนาม มาดูกันว่ามันใช้ยังไง ก็คือวิธีสร้างมันขึ้นมานะครับ ก็คือต้องมี preposition ก็คือพวก for พวก by พวก of อะไรประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วย verb verb แล้วก็ใส่ ing ด้วยสมมุตินะครับ for ride ing เป็น riding แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูกันในตัวอย่างกัน The young generations dream of moving to towns and cities. Young generation โอเค อันนี้เป็น subject นะครับ Preposition ก็คือ of แล้วก็ moving ก็คือ gerund นั่นเอง โอเค ไปต่อ I can reach there in 5 minutes by running. โอเค preposition คือ by running ก็คือ gerund นะครับ I am running at the high speed. ตรงนี้ไม่มี gerund เพราะอะไร เพราะ am นะครับ am มันเป็น verb ช่วย ไม่ใช่ preposition มันเป็น verb to be running ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น verb นะครับ verb บวก ing เฉยๆ ไม่ใช่ gerund. Thank you for cleaning my room. For คือ preposition แล้ว cleaning ก็คือ gerund นั่นเองนะครับ พาไปต่อ I walk here to see you. โอเค ในนี้ไม่มีทั้ง preposition และในนี้ไม่มีทั้ง gerund อันนี้ก็มีแค่ verb เฉยๆ ในนะครับ โอเค I am used to cooking China food Chinese food โอเค โอเค used to โอเค preposition ก็คือ to ตรงนี้นี่เอง used to นะครับ ก็คือเป็น verb อันนึง ซึ่งเกร็ดก็คือ verb ข้างหลังเนี่ยไม่สามารถเป็น verb ได้ verb สองตัว อันนี้คือเขาเรียกว่า phrasal verb อันนี้คือกลุ่ม verb นั่นเอง กลุ่ม verb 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 ไม่สามารถอยู่ใกล้กันได้ ดังนั้นตรงนี้ต้องกลายเป็น gerund หรือเป็น noun ing noun ที่เกิดมาจาก verb ing นี่นะครับ พาไปต่อ อันนี้เรื่องที่เราเรียน โอเค อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับ The Changing World ของ โอเค ของเดือนนี้นะครับ เดือนกรกฎาโอเค ฟังก่อนนะครับ หนึ่ง สอง
Unit 1. The Changing World. Page 2. New Language.
The people of Inner Mongolia are nomadic. They live in tents called yurts, which they move several times a year in search of pasture for their herds. The Mongolians rely on their animals for everything, and children are used to riding many miles on horseback in order to get to school. The older generation is used to harsh winters and severe conditions. However, the young generations, who are more educated, dream of moving to towns and cities.
โอเคนะครับ มาไปต่อ โอเค The people of Inner Mongolia อันนี้คือพูดถึงชาวมองโกเลียนั่นเองนะครับ are nomadic ก็เป็นพวกเร่ร่อน They live in tents called yurts เขาอยู่ในเต็นท์ที่เรียกว่า yurts แล้วก็ which they move several times a year in search of pasture for their herds คือเขาเคลื่อนย้ายไปอยู่ตลอดเวลาตลอดหลายครั้งมากในปีหนึ่งเนี่ยเพื่อหาทุ่งหญ้า pasture สำหรับสัตว์นั่นเองนะครับ The Mongolians rely on their animals for everything ก็คือชาวมองโกเลียเนี่ยคือพึ่งพาสัตว์กับทุกๆอย่างเลย And children are used to riding many miles on horseback in order to get to school. แล้วก็เด็กๆเนี่ยเคยขี่ม้านะครับ ขี่ม้าหลายไมล์เพื่อไปโรงเรียน The older generation is used to harsh winter and severe condition ก็คือชาวมองโกเลียในรุ่นแก่ๆเนี่ยครับคือคุ้นเคยกับสภาพอากาศหนาวๆ แล้วก็สภาพอากาศที่ย่ำแย่นั่นเองนะครับ However, the young generation who are more educated dream of moving to towns and cities. However, the young generation ก็คือรุ่นพวกคนรุ่นเด็กๆนี่เอง คือ who are more educated ที่ได้รับการศึกษามากกว่าเนี่ยนะครับ dream of moving to towns and cities ก็คือใฝ่ฝันว่าอยากจะไปอยู่ในเมือง แล้วก็อยากจะไปอยู่ในเมืองแบบชีวิตสุขสบายอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค ไปต่อ โอเค one two.
The Indians in the Amazon and the natives of New Guinea were used to fishing and hunting for their survival. However, nowadays, with the advance of technology, their way of life is changing, and they are getting used to modern clothing and devices such as TV, cell phones, and the internet. Will they be able to preserve their cultures? Only time will tell.
โอเคนะครับ มาดูกันว่าอันนี้หมายความว่ายังไง โอเค The Indians in the Amazon and the native of New Guinea were used to fishing and hunting for their survival. The Indians อันนี้เขาหมายถึงชาวอินเดียแดงนะครับ in the Amazon อยู่ในแม่น้ำอเมซอน and the native แล้วก็ชาวพื้นเมือง of New Guinea ก็คือชาวพื้นเมืองจากประเทศนิวกินีนั่นเองนะครับ were used to fishing and hunting for their survival เคยตกปลาแล้วก็ล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอดเนี่ยนะครับ However, nowadays with advance of technology แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรๆมันเปลี่ยนไปหมด เพราะเนื่องจากว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี Their way of life is changing วิถีชีวิตนะครับก็เปลี่ยนไปวิถีชีวิตของชาวอินเดียนแดง แล้วก็ชาวพื้นเมืองนิวกินีเปลี่ยนไป And they are getting used to modern clothing and devices ก็คือพวกเขานะครับคุ้นเคยกำลังคุ้นเคยกับไอ เสื้อผ้าในสมัยใหม่ เสื้อผ้าสมัยใหม่ แล้วก็ไออุปกรณ์อะไรต่างๆ such as TV, cell phones and the internet เช่นทีวี โทรศัพท์ แล้วก็อินเทอร์เน็ตในนะครับ Will they be able to preserve their cultures? ก็คือพวกเขาจะสามารถอนุรักษ์ไว้ได้ไหม อนุรักษ์วัฒนธรรม พวกความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยได้ไหม Only time will tell. มีแค่เวลาเท่านั้นนะครับ ที่จะตัดสินทุกอย่าง โอเค และนี่ก็คือเรื่องที่เรียนกันในเดือนกรกฎานะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียน